ค่าวก้อม แม่ครูสาคร พรหมไชยา บ้านสักสันติราษฎร์ ตำบลงิ้ว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ค่าวเรื่องคมคน คมเฮยคม คมมีดคมพลาคมหอบดาบกา คมเวลาฝน แต่ถ้าเฮาใจ ไปหลายหลายหน คมบ่อยู่ทน ยิ่งฝนก็ยิ่งเสียง คมลักคมนามคมยามเหล่าเกียง แต่ก็คมเปียงระยะ แต่ว่ากำคมคารมวาทะ จะกินใจผู้ได้ฟัง แม้นว่าชีวิต ดับจิตถูกฝัง แต่กำคนยังสืบทอดไว้ได้ ดาบอยู่ในฝัก ลักอยู่ในไส้ มุมแหลมอย่างใดบ่ฮู้ หันเปิ้นบ่จาก้มหน้ามุดมู่ อย่าได้กล่าวอู้ดูแคลน เศษผ้าขี้ริ้ว อาจปกเงินแสน เพียงแต่บ่แม่นฮือหันเต้าอัน ต้องกึดฮือยาว อย่าสาวเอาสั้น พอแค่ผิวพรรณนอกเนื้อ จาดคนจะคม ใจอยู่ที่เจื้อ หรือว่าผ้าเสื้อเพชรพลอย กระต่ายขี้ตาก้านปัญญาหอย มัวแต่แยงก้อย หอยเลยขึ้นนา คนที่อวดตัวพอเหมือนผีบ้าแสดงออกมาหันชัด คนคมบ่คมเขาบ่ได้วัด กันตีกำอูยืนยัน แต่พอความหูกิจจะสร้างสรรค์ปัญญาไผมันพ่องมุมพ่องเหลี่ยม เจื้อไม่มีน้ำไผบ่ได้เหลี่ยม ธรรมชาติเตรียมฮือพร้อม จาดมันจะแดง บ่ต้องได้ย้อม บ่เหมือนหม้อห้อมสีดำ ร้อยบัณฑิตฮู้ นั่งดูประจำ บ่เต้าคนทำ ชำนาญหนึ่งผู้ ชำนาญหนึ่งผู้ ครับ โอ้ ค่าวก้อมนี่มีสติกินใจจัดดีนะครับท่านผู้ฟัง แม่ครูสาครพรหมไชยา อันนี้อยู่ในปับสปะกำคมคารมโคศกนะครับเล่มนี้นะครับท่านผู้ฟังนะ อันนี้ก็ กราบขอบพระคุณนะครับตั้งปสลาศรียนต์ชมมงคลนะผลหมอบขึ้นมานะครับ มีแหมหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็น ภาษิตมะเกา แหมหลายบทหลายตอนนะครับก็ท่านผู้ฟังก็สามารถติดตามกันได้ ทางสถานีวิทยุผู้นั้นมีก็ได้ออกอากาศกันหลายตอนนะครับ หลายสำนวน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กำข่าวของแม่ครูสาครพรหมไชยานะครับ